การเจอกันมาสองครั้งแรกกับครั้งนี้เนี่ยรูปเกมมันแตกต่างมันเหมือนกันยังไงบ้าง
ถ้าไม่โดนนับผมก็ว่าผมไม่ต่อยโดนครับผมนึกไม่ออกครับนึกภาพไม่ออกเลยครับตอนโดนนับไม่รู้ครับมันปึ้งแล้วก็ลงไปเลยจำได้เลยแต่เห็นหน้าเสี่ยโบ๊ทบอกว่าสู้สู้ผมก็กัดฟันสู้อย่างเดียวถ้าโดนน็อกก็ขอให้กรรมการจับไปเลยครับ
แพรวพราวมาได้นับแบบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นลูกไหนอะไรยังไงบ้าง
คิดไม่ออกเหมือนกัน
คิดไม่ออกเลย
ขับไปตามความรู้สึกอย่างเดียวนะครับที่ต่อยไปออกความตามรู้สึกครับตั้งใจว่าอย่าลงเขาอย่าอย่าขอให้โดนขอให้ถูกเขาขอให้ ทำให้เสี่ยโบ๊ทภูมิใจครับ
แล้วตอนนั้นในใจเราคิดยังไงบ้างยกห้า
ก็ วัดดวงเอาครับไม่ไหวก็เหมือนกันยืนไม่อยู่นะครับแค่พยายามกัดฟันสู้เลยครับ
คือตอนโดนนับเนี่ย โชคดีโดนปลายยกผมคิดว่ายังไงก็กลับมาได้แต่ตอนเข้ามุมมาเนี่ยไม่มีสติเข้ามายกหนึ่งผมบอกเขาว่าตื่นก่อนตื่นก่อนโดนนับรู้ยังยกสองออกไปก็ออกไป ดีขึ้นแต่สติก็ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ยกสองเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากเข้ามาที่มุมอ่ะเริ่มมีสติมากขึ้นเริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้วอันนี้ก็บอกว่าเขาเนี่ยโดนท้องไม่ได้เขาโดนท้องแล้วเขามีอาการตลอดพะวงจะต่อยหมัดอย่างเดียวลืมแทงเข่าไปจนยกสามแทงเข่าแล้วได้ฟันศอกมันก็เป็นจังหวะพอดีหมดยกสามเข้ามาที่มุมบอกเป็นยกยกเลยนะฮะยกสี่ก่อนออกปล่อยตัวครับยกนี้ถ้าเกิดชนะชนะเลยนะจบเลยนะบอกแบบนี้อย่าถอยออกไปอีกนิดเดียวฮึดนิดเดียวมันพูดกับผมคนเดียวว่าไม่ไหวแล้ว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 ผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับผมผมไม่ไหวแล้วครับผมผมจะตายแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับผมก็เลยบอกเฮ้ยมึงตายมึงก็ลงมาเลยไม่ต้องไปชกลงมาเลยอันนี้ก็เริ่ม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 คือต้องต้องดุอ่ะถ้าเกิดไม่ดุมันก็มันก็กลับมาไม่ได้ยกยกสี่ปล่อยตัวไปถอยเลยคงจะหมดจริงๆอ่ะเนื้อทองเองก็ต่อยแบบโอ้โหแบบสู้ตายถวายชีวิตเหมือนกันก็กลับมาผมก็ยกสี่ผมก็ดุดุมากว่าทำไมถึงถอยนะครับจนกรรมการเตือนไอ้นี่ก็น่าไม่ไม่เอาอย่างเดียวผมบอกว่าแชมป์เนี่ยไม่เอาเหรอแชมป์อ่ะเข็มขัดรออยู่นะอีกนิดเดียวเข็มขัดรออยู่อ่ะยกห้าไปก็เลยฮึดสุดท้ายเอาตัวรอดมาได้แบบทุลักทุเล
Corner and still Russian Super Flyweight Champion แพรวเพชรแพรวฟ้า.